และนี่คือสัตว์น้ำสุดลึกลับขนาดมหึมาที่หลายคนแทบไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงบนโลก บอกเลยว่ามันหนักถึง100 กิโลและบางคนถึงกับต้องโยนเบ็ดทิ้งแล้วโยนชีวิตตัวเองกลับขึ้นฝั่งแทน เพราะนี่คือปลาดุกเวล สัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบล็อกเนส ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณกำลังนั่งเรือเล่นอยู่กลางทะเลสาบในยุโรปบรรยากาศเงียบสงบไม่มีคลื่นไม่มีลม แต่จู่ๆใต้น้ำกลับมีเงาดำขนาดมหึมาว่ายเฉียดเรือคุณไปช้าๆ และก่อนที่คุณจะควักมือถือขึ้นมาได้ เงานั้นก็หายวับลงไปในความลึกของทะเลสาบซะแล้ว คนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่แค่คุณครับ แต่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายสิบปีมาแล้วที่มีคนพูดถึงเนสซี่ สัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบล็อกเนส แต่วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักอีกมุมหนึ่งที่อาจเป็นคำตอบของปริศนานี้ครับ ปลาดุกเวล คือปลาน้ำจืดยักษ์ที่พบได้ในแม่น้ำและทะเลสาบของยุโรป โดยเฉพาะในแม่น้ำดานูบ พวกมันมีขนาดใหญ่ได้ถึง 3 เมตรหนักเกือบ 200 กิโลกรัม และบางตัวสามารถอยู่ได้นานถึง 60 ปีเลยทีเดียว นักตกปลาชาวอังกฤษคนหนึ่งบอกว่า ผมคิดว่าผมตกปลาได้ แต่ที่จริงแล้วปลาเป็นคนตกผมได้ต่างหาก เพราะพอเกี่ยวเบ็ดไปเท่านั้น มันก็ลากเรือทั้งลำไปเลย เขาต้องเรียกเพื่อนมาช่วยถึง 3 คน และใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงถึงจะเอาปลาขึ้นมาได้ ยิ่งไปกว่านั้น ปลาดุกเวลมีนิสัยที่หลายคนไม่รู้ คือมันกินได้ทุกอย่างครับ ตั้งแต่ปลาเล็กปลาใหญ่ไปจนถึงนกพิราบที่ลงไปเกาะน้ำ ใช่ครับ มันสามารถกระโจนขึ้นมากินนกที่เกาะอยู่ริมฝั่งแบบไม่ทันตั้งตัว บอกเลยว่าไม่ใช่แค่สัตว์น้ำแต่สัตว์บกก็มีสิทธิ์โดนลากลงไปเป็นมื้อเย็นได้เช่นกัน ลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณนั่งเรืออยู่กลางทะเลสาบ แล้วเจอเงาดำขนาดยักษ์ว่ายผ่านใต้เรือแบบนี้ คุณจะทำยังไงครับ